โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่อง เขียนคำตามภาพ ในระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตา แจ่มจ่ายอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของสัปดาห์นี้ในวิชาภาษาไทย เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกับ teacher หรือยังคะ Are you ready? Yes, we are ready. งั้นเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ Let's go. ก่อนอื่นเราไปลับสมองกันก่อนเลยนะคะ teacher จะให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ด้วยตัวบรรจง Number one ข้อที่ 1 คำว่า พ่อแม่ค่ะ Number two ข้อที่ 2 คำว่า ท้อแท้ค่ะ Number three ข้อที่ 3 คำว่า เซ้าซี้ค่ะ เด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดเลยนะคะ เขียนให้สวยๆ นะ teacher รอตรวจอยู่ค่ะ Teacher มี conversation ง่ายๆ มาฝากเด็กๆ ด้วยนะคะ Teacher จะถามเด็กๆ ว่า How many months are there in a year? ใน 1 ปี เด็กๆ ว่ามีทั้งหมดกี่เดือนคะ เด็กๆ ก็จะตอบ teacher ว่า There are 12 months in a year. 1 ปีมี 12 เดือนค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือดรุณขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่บทที่ 19 ค่ะ เด็กๆ ต้องชี้มือตาม teacher นะคะ แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ เด็กๆ ล้างมือกันหรือยังคะ ใช่ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆ นะคะ ล้างมือเสร็จแล้ว teacher ขอเช็คชื่อก่อนค่ะ ว่าเด็กๆ มากันครบทุกห้อง ครบทุกคนหรือยังคะ เด็กๆ ช่วย teacher ตอบด้วยค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มีเพื่อนๆ ตอบ teacher ด้วยว่ามากันครบทุกห้อง ครบทุกคนแล้ว ไม่รอช้า เราไปอ่านดรุณพร้อมๆ กันเลยค่ะ Let's go. บอ ทอ บท ทอ อี ที ไม้เอก ที่ เลข 19 ไทย บทที่ 19 ว่าด้วยสระอีก 5 ตัว รูปสระ สระอัว สระเอีย สระเอือ สระเอะ สระเออ หัว หัว เจอ เจอ เสีย เสีย เบื่อ เบื่อ เก้อ เก้อ เตี้ย เตี้ย เสือ เสือ เธอ เธอ ชั่ว ชั่ว วัว วัว เสือ เสือ เจอ เจอ เนื้อ เนื้อ เซอะ เซอะ รั่ว รั่ว เบี้ย เบี้ย เรือ เรือ ถั่ว ถั่ว ผีเสื้อ ผีเสื้อ หัวเราะ หัวเราะ เมื่อไร เมื่อไร ไปเถอะ ไปเถอะ เลอะเทอะ เลอะเทอะ ตะกัว ตะกัว ถ่อเรือ ถ่อเรือ เชื่อถือ เชื่อถือ ปีมะเมีย ปีมะเมีย เรือสำเภา เรือสำเภา เอาเนื้อไปสู้เสือ แวะเรือให้เขาตี พ่อแม่ว่าก็ให้เชื่อถือ เอาที่ชั่วมาเจือที่ดี ที่ดีก็จะเสียไป ยุให้รำ ตำให้รั่ว ชั่วแท้แท้ เสียงาให้ได้ถั่ว เสียตะกั่วให้ได้เบี้ย ถือแต่เอาอำเภอใจใช่จะดีเมื่อไร เบี้ยหมายถึง เงินตรา หอยเบี้ย สมัยก่อนเคยใช้แทนเงินตราค่ะเด็กๆ teacher มีแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ โจทย์เขามีอยู่ว่า ให้นักเรียนเขียนคำตามรูปภาพจากตัวเลขต่อไปนี้ teacher มีตัวอย่างให้นะคะ Number one ข้อที่ 1 เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ Number one ข้อที่ 1 เป็นรูปภาพดอกบัวค่ะ แล้ว Number two ข้อที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 เป็นรูปภาพอะไรคะ เด็กๆเขียนคำตอบมาบอก teacher นะ teacher รอตรวจอยู่นะคะ สุดท้ายนี้ teacher จะให้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ฝึกอ่าน ฝึกเขียน แล้วส่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ มาอวด teacher ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย